หมอดูชื่อดังทักแรง ทำนายดวงคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงเดือนมิถุนายน การเงินการงาน โชคลาภวาสนาถูกหวยรางวัลใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องของเรานะครับ เปิดคำทำนายออกจากปากโหราศาสตร์ชื่อดัง และหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้ไปในทิศทางเดียวกัน ทำนายดวงชะตาชีวิตคนที่มีลายมือกากบาท ในห้วงเดือนมิถุนายน การเงินการงานเปิดและเปลี่ยนแปลง โชคลาภวาสนาโดดเด่น ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ และอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นหมอดูชื่อดังต่างๆ เช่น หมอดูตาบอด หรืออาจารย์ไพศาลแสนชัย ได้ทำนายทายทักดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ถือว่าเดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่ดวงชะตาชีวิตของท่านโดดเด่น ทุกท่านกำลังจะผ่านพ้นช่วงเลวร้ายที่สุดของชีวิต และจะได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆและคนไม่ดีจะได้ออกไปจากชีวิต นับจากนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต มีดวงจะถูกหวย ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตได้หมดหนี้หมดสิน การค้าการขาย หรือการงานของท่านก็จะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านใช้ได้พอสมควร นับจากนี้ชีวิตของท่านจะได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะประสบความสำเร็จ มีคนรักใคร่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ ท่านก็จะได้รับทรัพย์รับโชคใหญ่ ในช่วงกลางปีพุทธศักราช 2567 เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเหมาะสม ถ้าหากทำการค้าการขาย ท่านก็จะทำมาค้าขึ้น ได้ผลกำไรตอบแทนคุ้มค่าอย่างมหาศาล การงานของท่านก็จะมีความเจริญก้าวหน้าตามแบบแผนที่ท่านได้วางเอาไว้ เพราะท่านนั้นมีการเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจการงานของท่านได้ดี ถือว่าการงานของท่านโดดเด่น หมอดูชื่อดังหลายท่านทักแรงขนาดนี้ ได้ทักไว้ตรงกัน ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในกิจการงานของท่าน ให้ท่านนั้นเปิดใจรับสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากมีการงานอะไรเข้ามาให้ท่านทำ จงตั้งใจทำในสิ่งนั้นให้เต็มที่ให้สุดความสามารถ เพราะมันจะส่งผลให้ชีวิตของท่านพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากการงานที่เคยสะดุดและติดขัด ท่านจะสุขสมหวังดังความตั้งใจของท่านอย่างแน่นอน ถ้าหากมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการค้าการขาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดฝัน เพราะตัวของท่านนั้นมีคนรักใคร่มากมาย และยังช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ดวงชะตาชีวิตจะได้ผ่านพ้นจากสิ่งเลวร้ายที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เกณฑ์ทางด้านการเงิน ท่านจะมีเงินหมุนเวียนแบบคล่องตัว ถ้าหากเป็นธุรกิจหรือเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆ จะมีกำไรเข้ามาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย เพราะตัวของท่านนั้นเป็นคนที่เจรจาเกี่ยวกับธุรกิจของท่านได้ดี การค้าการขายท่านจะได้กำไรตามมาอย่างแน่นอน ถือว่าท่านได้กำไรเป็นผลตอบแทนแบบคุ้มค่า ดวงชะตาชีวิตช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัด จะมีเงินหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย หลังจากนี้ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐี เป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลของท่าน เพราะดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ช่วงกลางปีนี้เป็นช่วงที่พีคอีกช่วงหนึ่ง คนไหนได้ประสบความสำเร็จไปแล้ว หลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านอีกแน่นอน แต่ถ้าหากคนไหนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จทั้งทางเรื่องการเงินและการงาน สิ่งเลวร้ายจะได้หลุดพ้นไปจากชีวิตของท่าน รวมทั้งท่านจะได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน บางคนอาจใช้กรรมเก่าเพิ่งหมดลง หลังจากนี้ท่านจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานและการเงิน ให้ท่านนั้นตั้งหน้าตั้งตาทำกิจการงานใหม่ๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้ดี ท่านจะประสบความสำเร็จและสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านได้ทำอยู่อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนา เป็นช่วงระยะเวลาที่โดดเด่นที่สุดอีกช่วงหนึ่ง ท่านกำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่ ด้วยการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภและการลงทุนของท่านอย่างแน่นอน ดวงชะตาชีวิตกำลังโดดเด่น ท่านยังมีดวงชะตาที่จะถูกหวย ได้โชคได้ทรัพย์ ได้ของชิ้นใหญ่ หรืออาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ท่านก็ยังมีเกณฑ์ดวงชะตาที่จะหลุดพ้นจากหนี้สินทั้งหมดของท่าน การค้าการขายจะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดฝัน และยังมีเงินก้อนมาตั้งตัวอีกช่องทางหนึ่ง สำหรับคำทำนายที่หมอดูชื่อดังได้ทำนายทายทักเอาไว้ ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคนที่มีลายมือกากบาท ให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนายนี้ เพื่อที่จะให้ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงการเงินดวงการงานเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างตัวของท่านขนาดนี้ ให้ทุกท่านนั้นน้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บเก็บเล็กผสมน้อย ดวงโชคลาภวาสนากองทรัพย์สมบัติหล่นทับ กลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงและยังเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลของท่าน แต่ขอให้ทุกท่านนั้นระมัดระวังเรื่องเงินจะรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ ให้ท่านนั้นใช้เงินที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิต นำเงินเหล่านี้ไปใช้ในสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับตัวของท่านให้มาก ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างสายลายมือกากบาท ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ เตรียมตัวรับความเฮงที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านในไม่ช้านี้ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่หมอดูชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักอย่างแรง ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทน้อมรับคำทำนายนี้เพื่อที่จะให้ดวงทางด้านต่างๆของท่านนั้นเปิด ไม่ว่าจะเป็นดวงมหาเฮงดวงมหารวยดวงมหาเศรษฐี รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างตัวของท่านอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง และอธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ พิมพ์ลงในใต้คอมเมนต์เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของทุกท่านประสบความสำเร็จเร็วขึ้น และที่สำคัญ ให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน ด้วยการให้ทานกับคนยากจน หรือทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ ด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อที่จะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ยังตามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวร และหลุดพ้นจากคนไม่ดีที่คิดร้ายกับตัวของท่าน หลังจากนั้นชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือ สุดท้ายขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว ดลบันดาลให้คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ หายเจ็บหายจน ร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ และขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองถูกหวยรางวัลที่ 1รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ